การตรวจสอบการรั่วซึมบริเวณรอบตัวบ้าน ในกรณีที่สามารถขึ้นตรวจสอบบนหลังคาได้ เช่น หลังคาคอนกรีต ควรฉีดน้ำเพื่อตรวจสอบการรั่วซึมของรอยต่อของหลังคา หรือตำแหน่งรอยต่อต่างๆ การทดสอบการรั่วซึมของช่องแสงหน้าต่าง และขอบหน้าต่างภายนอก โดยการฉีดน้ำแบบละอองฝอยรอบขอบหน้าต่าง เพื่อทดสอบมาตรฐานในการติดตั้งป้องกันน้ำจากภายนอก ไม่ให้รั่วซึมเข้าสู่ภายในได้ ในกรณีที่ฝนตกจริง หรือกรณีอื่นๆ การตรวจสอบการรั่วซึมรอบตัวบ้าน เช่น ระเบียงชั้นสอง หรือหลังคาโรงจอดรถ โดยการขังน้ำ และตรวจสอบด้วยกล้องตรวจจับอุณหภูมิ จากด้านล่างบริเวณชั้นหนึ่งของตัวอาคาร การตรวจสอบความลาดเอียงของพื้นบริเวณลานจอดรถ หรือเฉลียงหน้าบ้านและรอบตัวบ้าน ด้วยการราดน้ำเพื่อตรวจสอบไม่ให้มีน้ำขัง และเป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัยเมื่อเข้าอยู่